สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊ชงชอบเล่าชอบไลฟ์นะคะ วันนี้เราก็มาอยู่ใน ป่าบัดดิ้งอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะเราก็จะมาซ่อมยางอีกแล้วค่ะทุกคน คือซ่อมแล้วซ่อมอีกซ่อมแล้วซ่อมอีกนะคะ ซ่อมจนกว่า ต้นยางเราจะได้นะคะทุกคนนี่นะคะ เห็นไหมคะ อันนี้ก็ซ่อมแล้วนะคะ ทุกคนเนี่ยซ่อมมาแล้วนะคะ เป็นแถวแบบนี้นะคะ ซ่อมมาแล้วนะคะ นี่นะคะ ซ่อมมาแล้วนะคะ ค่ะ เดี๋ยวดูวิธีการซ่อมกันนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูนะคะ อย่าลืมให้กำลังใจเจ๊ชงด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ อันนี้ก็คือบัดดิ้งนะคะ ที่เราเอาเม็ดมาลงนะคะ แล้วเราก็ซ่อมเคยซ่อมมาแล้ว โดยการเอาต้นยางนะคะ มาซ่อมนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ยังมาซ่อมอีกนะคะ ก็คือมันจะต้นไม่สวยต้น ไม่ดีต้นตายประมาณนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นต้นที่เราซ่อมนะคะ นี่นะคะ ใบเหลืองเราก็ไม่เอานะคะ เพื่อให้รู้ว่ามันไม่มีประสิทธิภาพเวลาที่เรา ติดตานะคะ อันนี้ก็ เป็นยางที่นะคะ ใบ ยอดกุดนะคะ แบบนี้นะคะ ยอดกุดแบบนี้เราก็ไม่เอานะคะ ก็คือมันจะทำให้ช้าด้วย เคยซ่อมมาแล้วนะคะ กว่ารากจะ เดินนะคะ อันนี้เราก็ถอนทิ้งแล้วก็เอาใช้แบบนี้ซ่อมนะคะ ทุกคนนี่เห็นไหมคะ ต้นสวยๆแบบนี้นะคะ ซ่อม นะคะ เดี๋ยวเราไปดูการซ่อมกันเลยดีกว่านะคะ เราจะเลือกนะคะ ที่ เห็นไหมคะเขามีการซ่อมแบบนี้นะคะ นี่นะซ่อม นะคะ เราก็จะเลือกต้นไหนที่สวยนะคะ เอาไว้ไม่สวยเอาออกนะคะ รากไม่เดินเอาออกนะคะ แบบนี้ รากไม่เดินว่า ค่ะนี่นะคะ เราก็จะใช้เราเลือกต้นแล้วเราก็จะใช้ไม้แทงเข้าไปก่อนเพื่อให้รากนะคะ ได้เข้าไปสะดวกนะคะ เราก็เตรียมต้นยางที่เราเอาซ่อมมาแบบนี้นะคะ ทุกคน เตรียมซ่อมมาแบบนี้เลยนะนี่แล้วก็ใส่เข้าไปแบบนี้นะคะ ใส่อันนี้ขอแนะนำว่าเราจะใส่แค่ ตัวเอง จะเห็นรากนะคะ ทุกคนนี่นะคะทุกคนจะเห็นรากบนนะคะ เป็นรากฝอยเนาะเราก็จะเอาแค่เสมอดินพอนะคะ แล้วเราก็จะกดนะคะ ราก เราก็จะกดรากที่เป็นราก แก้วนะคะ ให้ติดกับดิน แล้วใช้ดินกบอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่เห็นไหมคะนี่เลย เราจะกดรากแก้วให้ติดกับดินแบบนั้นเลยนะคะ นี่เลยนะคะ แล้วก็ใช้ดินนะคะ ในกระป๋องแบบนี้นะคะ เอามาเตรียมกลบแบบนี้ กลบนิดเดียวนะคะ เพื่อให้รากฝอยของเขามีดินกบเท่านั้นเองนะคะ อย่าไปกบลึกนะคะ กบลึกจะทำให้ยางไม่โตนะคะ ทุกคน นี่นะ เราก็เลือกอีกนะคะ ทำแบบนี้จนกว่าจะเสร็จนะคะ ทุกคน อันนี้เราก็ ซ่อมมาแล้วนะคะ แถวนี้ดูนะคะ สองแถวที่แตกต่างกันเนาะ ก็จะเป็น ฝั่งนี้นะคะ ยังไม่ได้ซ่อมนะคะ อีกฝั่งนี้ซ่อมแล้วนะคะ ไปหนากันนะคะ แต่อันเนี้ยเราซ่อมแล้วก็จริงนะคะ แต่ต้องรอสัก 4-5 วันถึงจะรู้ว่า ผลจะเป็นยังไงนะคะ ประมาณ2 วัน 3 วันเขาก็จะมีใบเหลืองขึ้นมาแล้ว อันนี้ก็อย่าตกใจนะคะ เพราะว่า เราตัดรากเขานะคะ และเขาก็จะใบเหลืองร่วงเป็นของธรรมดานะคะ ทุกคน เราก็จะรอ 4-5 วันนะคะ ถึงเราจะรู้ว่าเขาจะ เป็นมาลักษณะไหน บางต้นก็อาจจะซ่อมอีกนะคะ บางต้นอาจจะไม่ต้องซ่อมแล้วนะคะ ประมาณนั้นเลยนะจ๊ะ อันนี้ก็ซ่อมไปเรื่อยๆนะคะ บางทีตอนนี้นะสภาพอากาศก็ มีไต้ฝุ่นก็เป็นการอำนวยความสะดวกนะคะของคนซ่อมยางด้วยนะ เพราะว่าจะทำให้อากาศไม่ร้อน อันนี้ต้องขอบอกว่าเวลาที่เราจะซ่อมยางนะคะ ขอบอกว่าซ่อมตอนช่วงบ่ายดีที่สุดเลย ช่วงเช้าอย่าซ่อมนะคะ เพราะว่าจะ จากเช้านะคะ มาถึงเที่ยงก็จะทำให้แดดร้อนนะคะ มันจะทำให้ยางเหี่ยวได้ง่ายนะคะ แต่ถ้าจาก บ่ายโมงนะคะ เที่ยงครึ่งบ่ายโมงมาจนถึงเย็นนะคะ เราก็จะ สภาพอากาศก็จะดีนะคะ ทำให้ต้นยางไม่เหี่ยวไม่เฉานะคะ เวลาที่เราซ่อมไปแล้วเนาะ อันนี้เราก็ใช้ไม้แทงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาเลือกต้นนะคะ ต้นสวยๆนะคะ ที่เราเอามาซ่อมนะคะ นี่เห็นไหม ตัดรากเรียบร้อยนะคะ รากตัดพอดีนะคะ ไม่ต้องยาวเกิน ถ้ายาวเกินถ้าเรา เสียบเข้าไปแล้วมันพับอยู่ข้างล่างนะคะ จะทำให้ยางไม่โตได้เหมือนกันนะคะ ทุกคน แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะทำให้รากสั้นจนเกินไป นี่ก็ เปอร์เซ็นต์ไม่ดีอีกเหมือนกันนะคะ ประมาณ แล้วแต่นะคะ แล้วแต่ว่า เรา เสียบไปแล้วจะมีลักษณะแบบไหนเท่านั้นนะคะ อันนี้นะคะ ให้พอดีกับ นี่นะคะ ขอบดินของเรานะคะ เราจะดูปริมาณดินกับถุงยางนะคะ เห็นไหม อันนี้ก็จะเป็นรากยางรากฝอยนะคะ ที่เราไม่ได้ซ่อมเนาะ นี่รากฝอยนะคะ ดินประมาณนี้นะคะ ทุกคน นี่เหมือนกันนะคะ นี่เราใส่ไปแล้วเราก็ เอาให้รากของรากแก้วของเขานะติดดินนะคะแล้วก็จะรากฝอยจะอยู่ข้างบนแล้วก็ใส่นะคะ ใส่ดินไปแบบนี้ เราก็จะ เวลาเรารดน้ำดินก็จะยุบไปอีกหน่อยนึงก็จะเห็นรากนะคะทุกคน อันนี้เรานั่นแล้วเราก็เสียบไปเลยนะคะนี่ ชึบเสียบตามที่ เสียบรากตามที่เรา เสียบไม้นำไปแล้วหนึ่งครั้งนะคะทุกคนนี่เห็นไหมคะ เราก็บีบนะคะบีบราก อันนี้เหมือนกันนะคะทุกคน นี่นะคะ จึ๊บ นี่ ทำให้พยายามทำให้ต้นยางโตให้ต้นยางตรงนะคะทุกคน นี่นะคะต้นยางตรง เสียบแบบนี้เลยจึ๊บ นะคะเสียบจึ๊บ นี่เลยนะครับ จึ๊บ นี่นะคะ เห็นไหมคะ เราก็เสียบแบบนี้นะคะไปเรื่อยๆนะ เสียบไปเรื่อยๆเพราะเรานั่งเรามีเก้าอี้นั่งหรือว่าเราจะนั่งยองๆก็ได้นะคะเรานั่งทิ้งเราก็เสียบไปให้ได้เยอะๆเลยแล้วเราก็จะย้ายทีนึงนะคะมันจะทำให้ไม่เสียเวลาด้วยนะคะทุกคนนี่เห็นไหมคะเราจะสังเกตเห็นนะคะเราจะให้รากฝอยอยู่ข้างบนดินนะคะ เห็นไหม นี่ รากฝอยอยู่บนดินแบบนี้นะคะทุกคน นี่นะคะเสียบเข้าไปเลยนะคะเสียบ แบบนี้นะคะทุกคน เราก็เสียบนะคะเสียบนี่ จึ๊บ อันนี้ก็ เราก็ใช้ดินนะคะกบไปนิดนึงให้รากฝอยเขาอยู่ในใต้ดินนะคะคือกบรากฝอยไม่ให้โดนแดดจังๆแค่นั้นนะคะ แล้วเราก็ต้องทำลำต้นให้ตรงด้วยนะคะเพราะว่าต้นยางเนี่ยถ้ายิ่งตรงมันยิ่งโตนะคะแต่ก็อย่ากบลึกนะคะทุกคนนี่ เห็นไหมคะเราก็กบไป โอเคค่ะ อันนี้ก็ใส่ไปอีก นี่นะคะสังเกตดูบางทีเขาจะมีรากแยกแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะใส่ยากนิดนึง ลองเปลี่ยน ยากหรือไม่ยากนะคะยิ่งขึ้นอยู่กับรากของเราถ้ารากงอแบบนี้นะเราก็ต้องเอารากงอออกนะคะเพราะว่า รากงอนี่ก็จะทำให้ยางไม่โตได้นะคะทุกคน ค่ะ ดูนะคะทุกคนสภาพอากาศตอนนี้นะคะฝนกำลังมาเลยนะคะทุกคนก็ ทำไปเรื่อยๆนะคะดูเห็นไหมคะขี้เมฆนะคะฝนกำลังมานะคะทุกคน ตอนนี้ก็ เป็นสภาพอากาศแบบนี้เหมาะที่จะซ่อมยางที่สุดเลยนะคะเพราะว่ายางทำให้ยางไม่ร้อนนะคะทุกคน เห็นไหมคะ นี่นะคะซ่อมยางแบบนี้นะคะดีที่สุดเลย พอเราทำแบบนี้แล้วนะคะ ก็จะเห็นว่าจะเป็นแถวๆแบบนี้เลยนะคะ จะได้แบบทุกต้นเลยนะคะ แต่อันเนี้ยเรายังไม่ได้ทุกต้นนะคะ อยู่กับการดูแลของเราอีกต่อไปด้วยนะคะ ทุกคน เพราะว่าอะไร เพราะว่าหนึ่ง การดูแลแต่ละต้นบางทีเขาก็จะไม่เหมือนกัน น้ำเข้าบ้างนะคะ หรือว่าได้ปุ๋ยบ้างอะไรบ้างนะคะ การโตก็จะไม่เหมือนกันอีกนะคะทุกคน อันนี้ก็ต้องดูแลเป็นอย่างดีด้วยนะคะ ทุกคน อันนี้ก็คือซ่อมมาแล้วนะคะนี่ก็ซ่อมมาแล้ว อันนี้กำลังเดินหน้าทางไปตรงนี้นะคะ ทุกคนได้ยินเสียงฟ้าร้องหรือเปล่านะคะ ก็คือตอนนี้นะคะ โอ้โห เห็นไหมคะ นู่นนะคะ ตรงนู้นกำลังมานะคะ ทางทิศตะวัน อันนี้ทาง ค่ะ ทุกคนจะเห็นนะคะ นู่นนะคะ มาทางทิศตะวันออกเลยนะคะ ทุกคน นี่ ก็คือวันนี้ตกแน่นะคะ ทั้งฟ้าทั้งฝนนะคะ ได้ยินฟ้าร้องเนาะ เดี๋ยวเราไป ทำกันต่อดีกว่านะคะ เพราะฝนตกแล้วก็อยากจะเข้าร่มเนาะ เพราะว่าถ้าฝนตกอย่างเดียวนะคะ เราก็ไม่ต้องเข้าร่มก็ได้ แต่นี่มีฟ้าด้วยนะคะ ก็อันตรายเหมือนกันนะคะ ทุกคน แต่วันนี้นะคะ ทั้งแดดทั้งฟ้าทั้งแดดทั้งหน้าฝนนะคะ เดี๋ยวแดดเดี๋ยวฝนเดี๋ยวร่มนะคะ ก็ตอนนี้ก็ชื้นๆเปียกๆอยู่นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะคะ คลิปหน้าจะมี อะไรเทคนิคอะไรดีๆมาฝากทุกคนอีกนะคะ แต่ได้ยินเสียงฝนแล้วนะคะทุกคน ได้ยินเสียงฝนแล้วนะคะทุกคน ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย ทุกคนคะยังดีนะคะ ที่เจ๊กลับบ้านมาทันนะคะ ทุกคน เพราะว่า ตอนนี้ฝนตกแบบหนักมากนะคะ ดีที่กลับมาทันก่อนนะคะ ไม่อย่างนั้นนะคะ ก็จะเปียกฝนนะคะ นี่ค่ะ โอ้บรรยากาศตอนนี้นะคือฝนกำลังตกเลยค่ะ ทุกคน โอ้ย แบบหนักมากนะคะ ทุกคนทั้งฟ้าด้วยนะคะ แล้วก็ โห เยอะเลยนะคะทุกคน ลมแรงด้วยนะคะทุกคน แต่ตอนนี้คือเราดีที่เราซ่อมยางไปแล้ว เราไม่ต้องรดน้ำนะคะ เราไม่ต้องรดน้ำ อันนี้ก็คือ นี่นะคะ นี่นะคะทุกคนเห็นไหม โอ้โห แบบว่า ลมแรงมากนะคะ ลมแรงมาก นะคะ อีกคนนะคะ คนซ่อมยางกำลังมาอีกคนนึงนะคะ แบบ โอ้โห กลางฝนแล้วยังมีอารมณ์นะคะ โอ้โห ฟ้าขนาดนี้แล้วยังมีอารมณ์นะคะ เดินเฉยๆนะคะทุกคน โอ้โห คือฝนตกขนาดนี้ ค่ะทุกคนนี่นะคะ บรรยากาศนะคะ อันนี้หลังบ้านนะคะทุกคน แบบว่า ฝนอย่างนี้เลยค่ะ ซ่อมยางไปแล้ว ฝนตกแบบเนี้ย ไม่มีทางตายแน่นอนนะคะทุกคน